สวัสดีครับ
ครับ มา
มา
พ้อกัน
พ้อกับบ่าวกรพาลุย channel อีกตามเคยครับมื้อนี้ครับ
บ่าวกรแก้วมาจวดแล้วเนาะ
มาพร้อมเมนูนี่เด็ดๆเลย อิหยังก่อน
แกงส้มปลาค่อ
แกงส้ม
แกงส้มปลาช่อน และสะปลาช่อนทอดพอดี
ใส่กับตำบักหุ่งยั่วๆ โอ้ ทอดปลา หอยเชลล์ กิมจิ มาพี่น้องมา พึ่งดู หลายอย่างมื้อนี้ ไปซีดเบ็ดกลับมาครับ โอ้ย กินอันนี้แหละ
เนี่ย ฟุกได้ปลาค่อไปตัวหนึ่ง
ได้ปลาค่อมาตัวหนึ่งใส่เลยเฮา
มา
ซิมมึงแซ่บๆ นำกันเนาะ เขา
น้ำรุนน่ะ
มา ลุยพี่น้องลุย หิวแล้วมื้อนี้ ไปเบิดมื้อเว้น ได้ปลาค่อตัวเดียว
นี่นะ หม้อไฟยังบ่เดือดพี่น้องเอ้ย
ปลาไปซีดเบ็ดมาพี่น้อง นี่แหละ มา มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลครับ จิ้มดู เป็นแบบใด อื้อหือ จับไปนี่ตัวนี้ สุดยอดเนาะ ไอ้ของคำใหญ่พี่น้องเอ้ย มา ด้วยหน่อยปกๆ ลงไป แกงส้มหม้อไฟ แกงส้มหม้อไฟพี่น้อง
มาพัก เดี๋ยวจำกันเนาะ
ใส่ตำบักหุ่งเด็ดๆ โอ้ สุดยอดขนาด หวานจริงนะ ตัวละเป็นโลพอดีเนาะ บ้านเฮาถืกแหปานนี้ โอ้ พี่น้อง อย่าว่าบาป
อ๋อ แซ่บพี่น้อง มา มาครับ
ไอ้จอน หม้อไฟ มาเนาะครับพี่น้องเนาะ เมนูเด็ดอะมื้อนี้ แซ่บๆ นำกัน แอดมินน้ำลายแตกเบิดอะทุกคนแหละ เอิ้นน้ำลายนำเอียกๆ ล่ะ บ่หลายอย่าห่างเนาะครับ เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเฮา
ครับผม
ซัดอย่างเดียว กินกันแซ่บๆ เมนูเด็ดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ไป
เจอกันครับ สวัสดีครับ
ครับ